วิทย์กำหน่อยฮะเนาะ เอาบ่า สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี ทดลองเสียงก่อน วันนี้มาทดลองสัญญาณดาวเทียมทำมาใหม่ดู ที่เขาทำเซฟตี้ให้อย่างหรู เราก็มาทดลองดูว่ามันแจ่มแค่ไหน วันนี้มาแค่ทดลองใช้ดู ทุกคนก็รู้ว่าสัญญาณดีไม่ดี เดี๋ยวก็รู้ วันนี้เป็นวันที่ 3 ทุกคนโดนหวยแดก <coughs> มันไม่แปลกใช่ไหมที่ถูกหวยแดก วันนี้เป็นวันอะไรเขารู้กัน ใครทำเอาไว้ พวกมึงต้องรับผิดชอบเอง ใครทำไว้รับผิดชอบคนเดียวสูเนอะ วันนี้วันนี้เนอะ บอก ทำไว้นักเหลือเกิน รับผิดชอบเองเหลือเกิน แบบไหนครับ นั่นน่ะ โอ้ย วันอย่างฮู้นะ บ่ฮู้เรื่องนะ บ่ฮู้เรื่อง วันอย่างฮู้นะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อน มันฮ้อนแต๊ฮ้อนเลย โอ้ ว่าแล้ว มันฮ้อนอย่างเนี้ย หาหนังนี่ก็เรียกฮ้อนปับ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  หนังหิงไฟมา วันนี้มาทดลองสัญญาณดู ตี้ดาวเทียมเปิ้นส่งสัญญาณมาใหม่ แล้วก็แรงๆ มาใหม่ ว่าเซฟตี้หื้ออย่างดีเนาะ ว่าดีบ่ดีบ่ได้ครับ มีอย่างนักครับ นี่ครับ มาทดลองดูว่าดีบ่ดีบ่ได้ครับ แล้วผมก็ฝากว่า ฝากกำตี้ ธ.ก.ส. วังเงินนี่ ถ้าได้ยินคลิปผม หรือว่ายินผมนะ ถ้าเงินผมเข้าบัญชี กรุณาเก็บหื้อผมเลย เดี๋ยวผมเก็บหื้อผมตวยนะครับเนอะ เดี๋ยวผมมีทิปหื้อ 100,000 ถ้าเข้านักหื้อ 100,000 เข้าน้อยก็ว่าต๋ามน้อยนะ 1,000 2,000 500 ว่าไปเนาะ เข้า ถ้าเก็บไว้นัก เดี๋ยวผมไปเบิก เดี๋ยวผมจะมีทิปหื้อ 100,000 ก็ยินแล้วก็เก็บตังค์ผมในเข้าบัญชีครับ ตอนนี้บัญชีผมมันมีแค่ตัวเลข มีตังค์เข้าแค่นั้นน่ะ ถ้าเงินเข้าเมื่อไหร่เสร็จปุ๊บนี่ แบบเต็มๆ อันๆ เต็มๆ มีทิปหื้อ 100,000 เนาะ ครับ วันนี้มาทดลองครับ ทดลองสัญญาณดูเฉยๆ ใครๆ ก็อยากรู้ว่าสัญญาณดีแค่ไหน วันนี้ก็มีก๋านไปสมัครเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้าน พนักงานเนี่ยก็ไปแต๊ไปเล่นอันน่ะ ถ้าไปจริงเนี่ย ทางยูทูบจะหื้อ 10,000 ต่อเดือน รับไปหื้อจาวบ้านหลังคาเรือนละ 100 บ่ผิดกฎหมายครับ เพราะยูทูบก็คือสื่อสารมวลชนภาคเหนือ คือรัฐบาลนะครับ บ่ผิดกฎหมาย บ่ผิดกฎหมายนะครับ ไม่ผิดกฎหมาย เป๋นรัฐบาลครับ สื่อสารมวลชนภาคเหนือ แต่ศูนย์ใหญ่ๆ เป๋นรัฐบาลครับ แล้วถามว่าเป๋นคนของรัฐก่อ คนของรัฐก็ทหารตึงนั้นนะ ดูแล ลำปาง ศูนย์ลำปางก็ทหารนะครับ ดูแล เจียงใหม่ก็ทหาร ทุกตี้ทหารตึงนั้นอะ ดูแล ข้าราชการทหารดูแลหมด เป๋นคนของรัฐก่อ รัฐก่อ ก็รัฐไง ถูกต้องไง รัฐนะครับ แล้วรายจื้อก็มีว่าละ ใคร ใคร แล้วผมมีรายจื้อก่อ นี่ แต่ผมนี่ ลองบอกหน่อยว่าอย่าง ลองบอกหน่อย เดี๋ยวเขาตกใจ๋ มีรายจื้อเหมือนกั๋น <coughs> เดี๋ยวมีงบประมาณหื้อจากศูนย์ หลังคาเรือน 100 ไปซื้อกิ๋นได้ต๋ามสบาย บ่ผิดกฎหมายครับ ถ้าผิดกฎหมาย รัฐบาลผิดกฎหมาย รัฐบาลก็แจกเหมือนกั๋น รัฐบาลเอางบจากอื่นมาแจกเหมือนกั๋น หลังคาเรือนละ 100 เขาว่านะ ดูผิดกฎหมาย ผิดกฎหมาย เขาว่าผิดกฎหมาย ก็แล้วแต่ สงสัยจะบ่ผิดกฎหมายครับ เพราะเป๋นรัฐครับ ฮ้อนชิบหายแล้วครับ ย่าง เอ้ย วันนี้แค่นี้ แค่นี้ครับผม ไปแล้วครับผม มาโทษสัญญาณดูเฉยครับ มันร้อนเหลือเกินครับผม แม่งเอ้ย ควันกับควัน ตะติงนองหน่อย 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 ไปแล้วครับผม